สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Backroom กันอีกเกมหนึ่งแล้วนะ ซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่า Project:Null Hypothesis นะ โอเคเราเริ่มมาก็จะมาอยู่ตรงนี้ซึ่งมีทางแยกแล้วเราก็จะไปทางนี้ก่อน เพราะว่าตอนเริ่มมามันหันหน้าเข้าประตูให้เลย ตรงนั้นก็น่าจะเป็นทางหลัก แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เข้ามาทดสอบหน่อยหนึ่งนะ ก็เปิดไฟฉายได้ ซูมได้ แล้วก็ อ่า เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยในช่วงแรกนะ เพราะว่ากด อี เอส ซี เพื่อตั้งค่าไม่ได้ เลียคอมพานี ชื่อเกมชื่อ Project:Null อ่า Hypothesis ก็น่าจะเกี่ยวกับโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ที่เกี่ยวกับ Backroom อีกแล้วนะฮะ เหมือนเป็นแผนผังเกี่ยวกับเครื่องจักรอะไรสักอย่าง เอาละมาเริ่มสตอรี่หลักกันเลยนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องสีฟ้าซึ่งให้เดาก็คือ คือห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เชื่อมระหว่างโลกจริงกับประตูมิติที่จะพาไปสู่อีกที่หนึ่ง อันนี้เดาเอานะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าหลังประตูนั่นนะมีอะไร แต่ว่าเดาว่าเราต้องไป แล้วก็มีนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์กำลังทำอะไรตรงนี้อยู่สองท่าน ทำอะไรนะ โอเค และข้างบนก็มีคนตรวจการ อืม สวัสดีฮะ โอ้โห สายไฟ ปลั๊กพ่วงนี่ดูไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งกับการทำอะไรที่ใหญ่โตแบบนี้ เราจะไม่ยุ่งแล้ว เข้าไปเริ่มกันเลยนะฮะ โอ้ คัตซีน เสียงตืดอันคุ้นเคย เหมือนเคยได้ยินจากที่ไหน โอ้ เกมภาพนี่แบบ หวังว่าจะ หวังว่าการอัดคลิปจะไม่มีปัญหานะ คงจะราบรื่นดี จะได้ไปต่อกัน ยาวๆเลยนะฮะ เอาละ ไหนดูซิกด C ที่ อ่า โอเค กด Control ย่อได้ แล้วก็ อ่า ซูมได้ด้วยการ กดค
You're going to amuse
ลิกซ้ายขวา อ่าฮะ แล้วก็เปิดไฟฉายกด F
What shall we do?
สมบูรณ์แบบ
Just use the camera and tell me if you need anything.
อะ อะไรนะ คาเมรา
The temperature
เหมือนเขาพูดถึงกล้อง
changes, which is not very good.
โอ้ย
I noticed.
อยากจะเดินสำรวจต่ออีกสักหน่อย
We don't have to go far.
The main thing is not to worry.
If anything happens to you, we'll follow you.
เดี๋ยวนะกด โอ้ ยังตั้งค่าไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร อืม เปิดไม่ได้ โอ้
Stay in touch.
อืม ข้างหลังนั่นก็น่าจะเป็นแค่ฉาก ไม่มีอะไรที่แบบว่าเดินไปได้ต่อ โอเค ลาก่อนนะ เพื่อนๆนักวิจัยเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกัน เพราะว่าตามสเต็ปเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะฮะ โอเค ไป ติดอะไร โอเค เป็นอีกห้องหนึ่งที่แตกต่างไปเลยนะ ตรงนั้นห้องแบ็กรูมปกติ อันนี้ก็เป็นทางที่แบบเป็นดูเป็นไม้ๆ แล้วก็รากไม้ อืม ไปทางไหนดี ทางนี้ดีกว่า ทาง เอ่อ ซ้าย แต่ แต่ทางซ้ายดู ดูมีทางไปต่อนะ ดูแบบมีบันได มีความมีบันได เพราะฉะนั้นเราจะไปทางขวาก่อน เพื่อที่จะสำรวจให้ครบถ้วน จะได้ไม่ขาดหายความลับอะไรที่อาจจะพลาดไป กระโดดไม่ได้ โอเค ไม่มีอะไร กล้องมันดูสั่นไปหน่อยนะ แบบว่า เอ่อ ผมมาแบบไม่ทันตั้งตัว โดนขนาดนั้นก็น่าจะโนคลิปลงมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตรงนั้นมันมีแต่ทางขึ้นไม่มีทางลงไม่มีรู ก็น่าจะทะลุพื้นมาเลยแหละ มีโซฟาคลาสสิกอยู่ตัวหนึ่ง มีเสาแล้วก็ทางแยก เอาเป็นว่าตามลูกศรไปก่อน โอ้เดี๋ยวนะ เพลง เพลงนี้ดีฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เพลงเดียวกันแต่เวอร์ชั่นไหน เพลงนี้ก็รู้จักมานานสักพักแล้ว แล้วก็ตั้งแต่มี อ่า The Amazing Digital Circus ตอน ตอนที่หกใช่ไหม ก็มีแบบว่าฉากที่แจ็คกับพอมนี่อ่ะเขาร้องเพลงเนี้ย แล้วคลิปนั้นมันมีภาคไทย คือแบบว่าชอบมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอทำนองก่อนเผื่อว่าจะได้ร้องพร้อมกัน แต่มันดูแบบ โอเคลองฟังดูก่อน โอเค ยังไม่เริ่ม รออีกแป๊บนึง C D C โอ้อะ น่าจะคนละเพลงกันแล้วนะ มันแบบ มันดูไม่ตรงจังหวะเพลงที่จะร้องต่อ โอเค เราไปดีกว่านะ น่าเสียดาย ไปละ โอ๊ะอะเดี๋ยวเราปิดไฟฉายทำไม อืม ดูเหมือนว่าเป็นทางบังคับให้มาทางนี้ เพราะว่าแมปไม่ได้กว้างขนาดนั้น ตอนนี้คือเอาไมค์แบบว่าจ่อปากเลยนะ แบบเกือบ เกือบจ่อปากแต่ไม่ได้จ่อมาก เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบพูดเสียงเบาแบบเบามากๆ เบาจนแบบ คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะไมค์หรือเป็นเพราะว่าเราเสียงเบาเอง แต่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเสียงเราเองนะ แบบมันเบาจริงๆจนไมค์ที่แบบว่าควรจะรับเสียงได้ดี แต่ว่ามันก็เบาอยู่ดีตอนที่ไปฟังคลิปของตัวเองอะ ไม่ว่าจะแบบอัดกี่ครั้ง หรือลองเคยหาวิธีแก้แล้วมันก็เบานะ น่าจะเป็นที่เสียงตัวเองมากกว่า มันไม่รู้สิ น่าจะไม่ได้เป็นที่ไมค์ละ เมื่อกี้เหมือนเสียงแบบถูไถ ถูไถกับพวกพลาสติกอะไรเงี้ย แบบมันเอียดเอียด อ้าวเราวิ่งได้เหรอ เดซี่เด ซี่ หึ ทางนี้แล้วกัน เอ๊ะ อ๋อคนละทาง อ๋อหมายหมายถึงแบบว่าอันนี้มันคนละรูกับตรงนู้น โอเคก็ ไปต่อ ทุกคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหม แบบเสียงแบบ อะไรแบบเนี้ย โอ้ เรามี auto Automatic Lightning Lighting ได้ยินเสียงแล้ว น้องน่าจะอยู่แถวนี้แหละ แต่เดี๋ยวเรา เราจะมาหาน้องทำไม แต่ว่า โอเค อืม เดี๋ยวนะ แล้วเรา อ๋อใช่ เราลืมไป เราหลุดเข้ามา เราไม่ได้ เราตั้งใจมาแต่เราหลุดมาอีกทีหนึ่งนะ ก็เลยต้องไปไหนสักที่หนึ่ง อาจจะไม่ได้มีเป้าหมาย แต่หลักๆก็คือทางออก อ้อ เดี๋ยวเราก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง เกมนี้เป็นเกม Demo นะ เป็นเกมที่แบบยังไม่ได้เปิด ยังเป็น Demo อยู่ อันนี้เป็นตัว Demo ไม่ใช่ตัวเต็ม ไม่นะ ลืมอะไรที่แบบสำคัญขนาดนี้ไปได้ยังไง โอเค แต่ก็นั่นแหละนะ ก็เป็นเกมที่ ถึงจะเป็น Demo แต่ตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ก็ ก็ทำได้ดีเลยนะ โอเค เราไปในรูนี้ อืม ได้ยินเสียงฝีเท้าใครบางคน แล้วตอนนี้เสียงนั้นน่ะ เสียงถูพลาสติกมันเริ่มที่จะถี่ขึ้นเยอะขึ้นแล้ว โอ้ ตรงนี้ไปไม่ได้ หือ หึ มี อะไรอะ ดูเป็นลำโพงนะ มีเครื่องเล่น ดี วี ดี มีลำโพง แล้วก็รถเข็น ดูเหมือนว่ามาจากคนละยุคกันด้วยนะ ดูรูปร่างแบบต่างกันมาก ทางหนีไฟ อืม เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยว อันนี้มัน ไม่รู้ชื่อเพลงชื่ออะไรฮะ แต่ เป็นเพลงที่แบบว่าหลายๆคนใช้ประกอบคลิป สระน้ำ โอ้ย สระน้ำอีกแล้ว ชอบมาก โอ้ย แค่แบบว่าลองคิดว่าเราแบบอยู่ในที่แบบเนี้ย แล้วแบบเป็นสถานที่ที่แบบสะอาด แล้วก็แบบสะอาดแบบนี้แหละ น้ำก็แบบใสดูสะอาด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เพลงรู้สึกคุ้นๆ เดี๋ยวขอฟังไปก่อน อ๋อ โอเค ไม่ ไม่ใช่ เมื่อกี้คุ้นมาก คล้ายๆกับเพลงเพลงหนึ่ง โอเค เมื่อกี้พูดเรื่องสระน้ำก็คือแบบ คือ มันแบบ รู้สึกฟินมากนะ แบบเราได้ไปแบบ อยู่ในสระน้ำที่สะอาดมากๆ ทั้งแบบสิ่งก่อสร้าง แล้วก็แบบสภาพแวดล้อมรอบๆ และ และสระน้ำก็ใสสะอาด แล้วแบบอยู่ในที่แบบนี้คือ อด อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลย มันแบบ มันรู้สึกดีจริงๆนะ ในการอยู่ในที่แบบเนี้ย ตอนนี้เราก็ อ๋อ โอเค เมื่อกี้จะพูดว่าเราจะค่อยๆเดินนะ แต่คัตซีนพอดี แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ยังไม่จบใช่ไหม หวังว่าจะยังไม่จบนะ เพราะว่ายังอยากเดินในสระน้ำต่อ อะ Demo มันตัดไปเองเลยนะ โอเค จบละ ก็เป็นเกมที่ อืม ถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบนะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้ชอบมากกว่านะ ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น คือแบบว่า อืม จากที่เคยแบบ เคยเล่นแล้วก็เคยดูเกี่ยวกับพวกแบบ Backroom แล้วก็ Liminal Space มาหลายเกมก็ ถ้าโดยรวมจริงๆนะ คิดว่า ชอบ ชอบแค่ด่านสระน้ำถึงแม้จะสั้นประมาณนั้น อะไรเนี่ย ใช่ หลักๆก็ประมาณนั้นแหละ ชอบสระน้ำ คือแบบว่าเป็นคนชอบสระน้ำอยู่แล้ว แล้วก็เจออะไรแบบนั้นก็แบบ คือมันดูสวยงามดี แล้วก็ส่วนในส่วนต้นๆของเกมก็ดีนะ โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาโอเค แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ชอบมากดีกว่า อาจจะแบบ อืม โอเค เอาเป็นว่าเป็นเกมที่ เป็นเกม Backroom ที่รู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ ไม่แย่เลยประมาณนี้ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ชอบเหมือนกัน แต่เป็นเกมที่ดี ใช่ เราก็จบแล้วมาให้คะแนนเกมนี้กันดีกว่า ให้คะแนนเล่นๆ ไม่ได้แบบซีเรียสอะไร ก็ คือถ้าเอาจากความชอบของตัวเองนะ แบบไม่ได้ อืม เอาเท่าไหร่ดี เต็มสิบให้เท่าไหร่ดี สักประมาณ โอเค เอาเป็นว่าเรื่องคะแนนยังไม่ต้องดีกว่า ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็โอเคเลยที่จะลองโหลด Demo มาเล่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชม นั่นแหละ บ๊ายบาย